สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยร่วมกับกลุ่มนักเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนศึกษานารีรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด ชวนทำความดีส่งต่อพลังใจแก่ผู้ป่วยโรคมะเร็งผ่านกิจกรรมวิ่งการกุศล Bangkok Double Bridge Run for Red Cross สองพันยี่สิบห้า ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม และชวนร่วมบริจาคแคมเปญบริจาค เจ็ดสิบเจ็ด บาท เพื่อโครงการพัฒนาศูนย์มะเร็งแบบบูรณาการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้ที่ธนาคารพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทย ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ สี่ หก ห้า ห้า แปด ใบเสร็จสามารถลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่าค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ